ไก่ทองคำแปดเก้านะครับก็คือสายพันธุ์นี้เลยนะครับนะสายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านี่นะครับนี่คือสายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านะครับนี่ก็คือสายพันธุ์ที่ได้รับการตอบรับที่มีและก็มีการกล่าวถึงกล่าวขวัญถึงในยุคปัจจุบันเป็นอย่างสูงนะแล้วได้รับการตอบรับจากเกษตรกรชาวนาทุกทิศทั่วไทยเลยนะครับก็นะครับไล่ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลขึ้นไปแต่ของอีสานผ่านมาที่สี่ปีที่ผ่านมาก็ทำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่นี่ก็คือไก่ทองคำแปดเก้าของแท้แน่นอน ครับสวัสดีครับชาวนาทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามของเกษตรกรนะครับเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมานะครับมีสายพันธุ์ข้าวที่โด่งดังมากนะครับแล้วก็มีการสอบถามเข้ามามากแล้วก็เราจำหน่ายเป็นจำนวนเยอะนะครับมาทีละพ่วงทีละพ่วงก็วันสองวันก็หมดแล้วบางทีก็หมดคาคาคันเลยนะครับก็มีคำถามสะท้อนกลับมาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่าของแท้ของเลียนแบบของปลอมนะเยอะแยะมากมายวันนี้นะผมเฮียอุ๊ดไทยเจริญพาณิชย์ก็จะมาให้ ได้กระจ่างกันว่าพันธุ์ข้าวปลูกสายพันธุ์นี้นี่ มีลักษณะกระสอบเป็นอย่างไรนะคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สุดท้ายก็ด้วยเรื่องของว่าทำอย่างไรให้สายพันธุ์ข้าวนี้ได้ผลผลิตเกิน หนึ่งพัน กิโลจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่นะครับซึ่งทางเขตอีสานนี่ได้ทำสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่กันนะครับครับสำหรับสายพันธุ์นั้นก็คือสายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านะครับก็คือสายพันธุ์นี้เลยนะครับนะสายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านี่นะครับนี่คือสายพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านะครับนี่ก็คือสายพันธุ์ที่ ได้รับการตอบรับที่มีและก็มีการกล่าวถึงกล่าวขวัญถึงในยุคปัจจุบันเป็นอย่างสูงนะแล้วได้รับการตอบรับจากเกษตรกรชาวนาทุกทิศทั่วไทยเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะมาดูเรื่องของสายพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำนะคุณสมบัติของไก่ทองคำแปดเก้านี่มีลักษณะคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับ พันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้าจัดเป็นข้าวเจ้านาปรังพื้นแข็ง นะครับเป็นนาปรังพื้นแข็งนะครับตัวนี้อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่เก้าสิบวันหลังจากหว่านนะครับในสภาวะอากาศที่เป็นปกติแต่ถ้าเจอสภาพอากาศหนาวเย็นนะครับอากาศเย็นจัดนะอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเลื่อนไปประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับนี่คือไก่ทองคำแปดเก้าแต่เรื่องของผลผลผลิตเองไม่ลดลงมีแต่จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เราท้าพิสูจน์ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะทางภาคอีสานนี่สี่ปีแล้วก็ทางภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกก็ในช่วงสองปีหลังมานี่ก็สั่งส่งเข้าไปเยอะมากนะครับนี่คือไก่ทองคำแปดเก้าทีนี้มาดูลักษณะ ลำต้นของไก่ทองคำแปดเก้าไก่ทองคำแปดเก้าใน ต้นจะเตี้ยต้นแข็งแล้วก็แตกกอดี ต้นเตี้ยต้นแข็งนี่มันดีอย่างไรก็คือข้าวจะไม่ล้มนะครับข้าวจะไม่ล้มขนาดโดนลมพายุนะที่ไม่ได้แรงมากลมแรงแต่ว่าไม่เป็นพายุก็ยังไม่ล้มเลยนะครับถ้าจะล้มจริงก็คือโดนพายุหมุนเต็มๆอันนี้อาจจะล้มได้เป็นหย่อมๆนะครับนี่ก็คือต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีความสูงต้นจะอยู่ประมาณ แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะถึง หนึ่งพัน ไอถึงหนึ่งเมตรนะครับก็คือแปดสิบเซนถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร นะครับอันนี้ก็คือความสูงของไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็เรื่องลักษณะเม็ดลักษณะรวงนะรวงจะยาวใหญ่นะรวงยาวใหญ่แล้วก็ระแงะถี่ระแงะถี่ก็คือตรงหัวตรงท้ายนี่มันจะซ้อนกันเขาเรียกว่าระแงะถี่ทำให้จำนวนเมล็ดต่อรวงนี่เยอะพอจำนวนเมล็ดต่อรวงเยอะนี่ผลผลิตจะเยอะมากนะครับไล่ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลขึ้นไปแต่ของอีสานผ่านมาที่สี่ปีที่ผ่านมาก็ทำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่นี่ก็คือไก่ทองคำแปดเก้าของแท้แน่นอนนะครับจุดของสังเกตไก่ทองคำแปดเก้าตอนที่เราปลูกลงดินนะครับหนึ่งต้องต้นเตี้ยนะครับแล้วสองต้องแตกกอดีแต่ถ้าเป็นที่เลียนแบบนั้นเนื่องจากไก่ทองคำแปดเก้านี่ขึ้นทะเบียนในนามของกขหกหนึ่งเพราะเป็นกขหกหนึ่งที่เราพัฒนามาใหม่โดยบริษัทไก่ทองคำนะครับเราพัฒนามาใหม่ก็เลยต้องขึ้นทะเบียนเป็นกขหกหนึ่งแต่ว่าคุณสมบัติของไก่ทองคำแปดเก้ากับกขหกหนึ่งจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมานี่โดยเฉพาะช่วงสองปีหลังมานี่ดังทางโซเชียลเราก็มีการใช้ทางทั่วประเทศแล้วมีการตอบรับเยอะมากนะถ้าไก่ทองคำแปดเก้าออกมาเนี่ยต้องต้นเตี้ย แต่กอดีต้นแข็งไม่ล้ม นะครับระแง้ต้องจับที นะครับนะลักษณะใบธงนี่ตั้งตรงนะครับข้าวในเวลาออกรวงก็จะก้มอยู่ใต้ใบนะครับอันนี้คือไก่ทองคำแปดเก้าส่วนกขหกหนึ่งต้นจะสูง นะครับล้มง่าย ผลผลิตก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลนะครับค่าค่าน้ำหนักนี่จะน้อยกว่าไก่ทองคำแปดเก้านะครับแล้วรวงจะเล็กนะครับเม็ดจะห่าง นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ จะใช้ไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยให้จำเลยลักษณะประจำพันธุ์เขานะฮะต้องต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีรวงยาวใหญ่นะครับเมล็ดซ้อนกันเลยนะครับแล้วก็เมล็ดรวงนี่ยาวใหญ่เลยแต่ถ้าเป็นอาที่เรียกกันว่าของปลอมนะฮะของปลอมของเลียนแบบนะครับก็จะออกมารวงเล็กๆเอาเยอะๆผลผลิตเล็กๆผลผลิตไม่เยอะผลผลิตน้อยนะก็คือน้ำหนักต่อไร่นี่ได้น้อยแต่ถ้าแปดเก้านี่ต้อง หนึ่งพัน กิโลอันที่อีสานเราทำ หนึ่งพันสองร้อย กิโลจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่กันนะครับเพราะฉะนั้นของเลียนแบบของอ่าที่ปลอมที่ไม่ใช่ไก่ทองคำนะที่ไม่ใช่ตราไก่ทองคำนี่รวงจะมาเล็กนะรวงเล็กเลยนะไม่แตกกอและต้นจะล้มง่ายนี่คือจุดสังเกตของเรื่องของไก่ทองคำแปดเก้าของแท้แน่นอนทีนี้เรามาดูลักษณะกระสอบนะครับว่ากระสอบไก่ทองคำแปดเก้านี่จะมีลักษณะกระสอบเป็นอย่างไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับกระสอบต้องเป็นสีแดงนี่นะครับสีแดงเลยนะครับ นี่เป็นกระสอบสีแดงแบบนี้เลยนะครับนี่คือไก่ทองคำแปดเก้าของแท้ อันนี้สำคัญมากที่สองต้องมีโลโก้ไก่ทองคำ นะทำไมต้องย้ำว่าต้องเป็นโลโก้ไก่ทองคำด้วยนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้ด้วยความดังของไก่ทองคำแปดเก้ามีหลายบริษัทหลายตรายี่ห้อเลียนแบบใส่กระสอบสีแดงเหมือนกันเลย นะด้วยความโด่งดังของไก่ทองคำแปดเก้านะครับทำกระสอบออกมาสีแดงเหมือนกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีโลโก้คำว่าไก่ทองคำแล้วเนี่ยไม่ใช่ของแท้แน่นอนแล้วก็ต้องมีตัวหนังสือคำว่า ไก่ทองคำนี่ต้องมีตรงนี้เลยนะครับตัวหนังสือสีทองเลยนะครับไก่ทองคำนะแล้วก็โลโก้ไก่ทองคำตรงนี้ตราไก่ทองคำถึงจะเป็นของแท้แน่นอนเนื่องจากปัจจุบันนี้มีกระสอบสีแดงออกมาแล้วแต่สีแดงแต่ไม่ใช่โลโก้ไก่ก็ไม่ใช่ไก่ทองคำแปดเก้าที่กำลังโด่งดังในปัจจุบันนี้ที่ได้น้ำหนักเยอะๆรวงยาวๆรวงใหญ่ๆเมล็ดซ้อนกันเลยครับเมล็ดภาคกลางเรียกเมล็ดมันยัดเข้าไปนะครับ เยอะมากอันนี้คือไก่ทองคำแปดเก้าเพราะกระสอบสีแดงที่เห็นในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่ตราไก่ทองคำแปดเก้านะครับไก่ทองคำแปดเก้านี่ให้ย้ำเลยต้องมีโลโก้ไก่ นะครับถ้าไม่ใช่โลโก้ไก่แล้วก็ไม่ใช่ของแท้แน่นอนแล้วก็มีตัวคำว่าไก่ทองคำถึงจะเป็นไก่ทองคำแปดเก้าของแท้แน่นอนอันนี้ก็ต้องตอกย้ำที่ย้ำมาเพราะว่าอยากให้เกษตรกรได้ของแท้ไปปลูกถ้าว่าถ้าได้ของเลียนแบบไปปลูกนะครับ ถ้าได้ของเลียนแบบไปปลูกเนี่ยรวงจะเล็กเมล็ดจะห่างนะครับต้นจะล้มง่ายนะครับผลผลิตจะต่ำ นะครับอันนี้คือตัวไก่ทองคำของเลียนแบบหรือว่าของไม่ใช่ของแท้ถ้าของแท้ต้องกระสอบสีแดงมีโลโก้ไก่มีตัวหนังสือคำว่าไก่ทองคำแล้วก็มีเลขแปดเก้านะฮะมีเลขแปดเก้านะครับอันนี้ถึงเป็นตราไก่ทองคำแปดเก้านะครับอันนี้ก็ให้ความกระจ่างกับเกษตรกรทุกท่านนะครับอยากให้ได้ของแท้แน่นอนไปใช้นะครับเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราจะดูแค่กระสอบสีแดงอย่างเดียวไม่ได้นะเราอาจจะเจอของปลอมของเลียนแบบมาก็ได้ถึงต่อให้มีเขียนคำว่าแปดเก้าลงที่ป้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะครับ ที่ป้ายนี้จะไม่มีเขียนคำว่าเลขแปดเก้านะครับไม่มีเลขแปดเก้าแน่นอนที่ป้ายตัวนี้นะครับถ้ามีเลขแปดเก้าขึ้นที่ป้ายตัวนี้แปลว่าไม่ใช่ของแท้นะของแท้จะต้องไม่มีเลขแปดเก้านะก็ขึ้นทะเบียนเป็นกขหกหนึ่งปกติแต่เป็นกขหกหนึ่งตราไก่ทองคำหรือเรียกกันว่าไก่ทองคำแปดเก้านะครับอันนี้ถึงจะเป็นของแท้นะสังเกตดูที่ป้ายด้วยนะฮะนะครับแล้วก็ดูที่โลโก้นะครับดูหนังสืออันนี้ถึงจะเป็นไก่ทองคำแปดเก้าของแท้แน่นอนนะครับอันนี้ต่อไปเดี๋ยวเราก็ มาดูกันว่าจะทำอย่างไรให้ ไก่ทองคำแปดเก้านะครับได้น้ำหนักเกิน หนึ่งพัน กิโลขึ้นไปวิธีการที่จะดูแล พันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้าให้ได้น้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลขึ้นไปนะครับแต่ว่าค่าเฉลี่ยของทางภาคอีสานเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย กิโลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลต่อไร่ แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับเรามาดูเคล็ดลับการปลูกไก่ทองคำให้ไก่ทองคำแปดเก้าให้ได้น้ำหนักเยอะๆน้ำหนักดีๆนะครับวิธีการที่เรา ทำงานนะครับเรื่องการเตรียมดินแล้วผมขอข้ามไปเลยนะครับก็มาดูการใช้เมล็ดพันธุ์ต่อไร่นะครับการใช้เมล็ดพันธุ์ต่อไร่นี่ในนาปรังรอบแรกก็คือช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับเมล็ดพันธุ์ที่ใช้เราจะให้ใช้หลักการห้าไร่บวกหนึ่งก็คือห้าไร่ใช้หกกระสอบ นะครับทุกๆห้าไร่ใช้ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้านี่หกกระสอบหรือบางท่านอาจจะใช้ถึงเจ็ดกระสอบแต่ก็อย่าให้เกินเจ็ดกระสอบนะครับอันนี้ในช่วงนาปรังช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกรานะครับแล้วการทำในช่วงหน้าหนาวตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ข้าวปลูกที่ไม่กลัวหนาวเลยนะทนหนาวได้ไม่กลัวหนาวแต่อายุการเก็บเกี่ยวจะยืดไปประมาณ สิบถึงสิบห้า วันแต่ผลผลิตก็จะยิ่งดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือไก่ทองคำแปดเก้าเพราะฉะนั้นใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลถึงสามสิบห้ากิโลต่อไร่ในช่วงนาปรังรอบแรกเดือนพฤศจิกาธันวามกรานะครับอันนี้คือการใช้เมล็ดพันธุ์ส่วนการใช้เมล็ดพันธุ์ในช่วงนาปรังรอบสองก็คือตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนานี่ให้ใช้ ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่หรือไม่เกินสามสิบกิโลกรัมต่อไร่ก็คือลดจำนวนเมล็ดพันธุ์ต่อไร่ลงมานะครับเพราะว่าในหน้าฝนเนี่ยเรากลัวเสี่ยงในเรื่องของโรคเชื้อราแล้วก็หนอนกอนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะปลูกให้ห่างหน่อยและอีกอย่างหนึ่งไก่ทองคำแปดเก้านี่แตกกอดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือไก่ทองคำแปดเก้าเพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ในแต่ละช่วงนี้สำคัญมากนะฮะในเรื่องตรงนี้ในระยะที่ต่อไปนะครับก็คือการดูแลรักษาการกำจัดวัชพืชก็มีตั้งแต่คุมเลนคุมค่าแล้วก็ยาฆ่าต้นเล็กเพราะฉะนั้นการกำจัดวัชพืชนี่สำคัญมากเนื่องจากไก่ทองคำแปดเก้าเป็นสายพันธุ์ข้าวปลูกระยะสั้นก็คือเก้าสิบวันจะต้องดูแลอย่างดีถ้าเป็นไปได้ให้ใช้คุมเลนหรือถ้าตรงไหนที่หญ้าเยอะๆใช้คุมเลนแล้วก็พออายุ แปดถึงสิบ วันก็ใช้คุมข้าวซ้ำเข้าไปเลยสองรอบเพื่อกำจัดวัชพืชให้ได้นะครับทีนี้การกำจัดวัชพืชก็พยายามฉีดตอนข้าวเล็กให้ได้นะอย่าให้เกินข้าวยี่สิบวันต้องกำจัดวัชพืชให้เสร็จถ้าใช้คุมเลนได้ก็จะดีมากนะครับเพราะว่าตอนหลังจากหว่านข้าวไก่ทองคำแปดเก้าไปได้สิบห้าวัน สิบสองถึงสิบห้าวันนะครับจะต้องหว่านปุ๋ยแตกรากแตกกอสำคัญที่สุดสำคัญมากๆนะครับตรงนี้สำคัญมากๆอายุไม่เกินสิบห้าวันนะครับสิบสองถึงสิบห้าวันโดยเฉลี่ยแล้วประมาณสิบห้าวันจะต้องหว่านปุ๋ยแตกกอให้ได้ส่วนที่ร้านเราแนะนำที่เราใช้มาเยอะแล้วก็ประสบผลสำเร็จก็คือปุ๋ยตราแมวเงิน แล้วก็ปุ๋ยตรา ทูเดย์ นะครับสองยี่ห้อนี้สูตร สามสิบขีดศูนย์ขีดศูนย์นะครับเป็นสูตรปุ๋ยที่เราใช้แล้วก็เกษตรกรตอบรับได้ดีมากแล้วก็ปุ๋ยพรีเมียมเกรดอีกเกรดหนึ่งที่เราใช้ก็คือปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยที่แก้ดินเค็มแก้ดินเอียดได้นะครับสามยี่ห้อนี้ที่เราใช้แล้วก็ได้การตอบประสบผลสำเร็จสูงมากก็คืออายุสิบห้าวันเราจะใช้ปุ๋ยสูตร สามสิบขีดศูนย์ขีดศูนย์ตราแมวเงินหรือตราทูเดย์และก็ปุ๋ยตราดาวอวกาศตัวใดตัวหนึ่งเลือกมาใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยแต่หัวใจหลัก อีกสำคัญหนึ่งที่เรา ยังไม่ได้โปรโมทว่าเราแอบใช้ตัวนี้มานานนะครับก็คือการใช้ปุ๋ย สามสิบศูนย์ศูนย์ ทางร้านเราจะผสมตัวไทแคปแฮปปี้เดย์เข้าไปผสมด้วยปุ๋ยที่ช่วยในการเร่งการแตกราก นะพอรากเยอะนี่ข้าวก็จะหาอาหารได้เก่งหาอาหารได้เยอะนะครับอันนี้ก็คือตัวไทแคปแฮปปี้เดย์ผสมเข้ากับปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์ตราแมวเงินหรือตราทูเดย์นะครับ พอผสมเสร็จ มันก็จะออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ นี่ นี่ครับก็จะออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์ ตราแมวเงินตราทูเดย์แล้วก็สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ได้พอผสมออกมาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับครับ ผสมเสร็จ หนึ่งใช้อัตราไทแคปแฮปปี้เดย์หนึ่งกิโลผสมปุ๋ยหนึ่งกระสอบนะครับแล้วหว่านไปเลยสองไร่ถึงสามไร่แต่ในหน้าแล้งนี่ให้หว่านแค่สองไร่พอนะครับแต่ถ้าหน้าฝนปรังรอบสองนี่หว่านไปเลยสาม สามไร่ต่อหนึ่งกระสอบนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการใส่ปุ๋ยแตกกอครั้งแรก นะครับเพราะฉะนั้นการหว่านปุ๋ยนี่สำคัญมาก สิบห้าวันเท่านั้นนะอย่าช้ากว่านี้นะอย่านานกว่านี้เพราะเราต้องการเร่งต้นเร่งใบให้มันตั้งลำตั้งต้นให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วมากแล้วก็ให้เจริญเติบโตแบบเต็มที่นะครับทีนี้พอหว่านข้าวได้ประมาณห้าสิบวันหลังจากหว่านข้าวไปแล้วห้าสิบวันนี่ต้องหว่านปุ๋ยรับท้องหรืออีสานเรียกว่าปุ๋ยหมากนะครับของเราที่เราใช้ก็คือปุ๋ยสูตร สิบห้าขีดห้าขีดยี่สิบห้า ตราแมวเงินแล้วก็ตราทูเดย์นะครับส่วนปุ๋ยตราดาวอากาศเราจะใช้สูตรหก สี่ สิบนะครับในตอนข้าวอายุได้ประมาณห้าสิบวันห้ามเกินนี้แต่สี่สิบห้าวันได้แต่ว่าอย่าให้เกินห้าสิบวันนะครับเป็นการหว่านปุ๋ยรับท้องหนึ่งกระสอบหว่านไปเลยสองไร่นะครับหนึ่งกระสอบหว่านไปเลยสองไร่อันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยในไก่ทองคำแปดเก้าให้ได้ผลผลิตดีที่สุดนะครับการใส่ปุ๋ยดูแลรักษาข้าวไก่ทองคำแปดเก้าให้ได้ผลผลิตนะครับก็ให้ใส่อยู่สองครั้งด้วยกันก็คือหลังจากหว่านข้าวสิบห้าวันแล้วก็หลังจากหว่านข้าว ห้าสิบวันใส่ปุ๋ยรับท้องทีนี้เรามาดูการดูแลรักษาเรื่องของโรคแมลงแล้วก็การบำรุงนะเพื่อที่ให้น้ำหนักให้ข้าวนี้ได้น้ำหนักน้ำหนักดีๆเม็ดตรงๆเม็ดเต็มๆนะครับหลังจากหว่านปุ๋ยรับท้องหรือว่าปุ๋ยหมากไปแล้วนะ ไม่เกินสิบวันข้าวก็จะอยู่ในระยะตั้งท้องนะตั้งท้องไม่ว่าจะเป็นท้องเล็กท้องใหญ่อีสานก็เรียกมารเล็กมารใหญ่ในระยะนี้เราให้เราฉีดฮอร์โมนที่ของเราที่เราได้ผลสูงสุดเราก็จะใช้ฮอร์โมนของที่เราจัดมานะตัวแรกที่เราใช้เลยก็คือตัวนี้เลยครับ ซิโก้เคสตรองโกรนี่นะครับซิโก้เคสตรองโกร นะครับนี่คือฮอร์โมน เป็นอ่าเป็นเทคนิคอ่าเป็นอ่าเทคนิคการทำข้าวไก่ทองคำแปดเก้าให้ได้น้ำหนักเกิน หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อไร่นะครับที่ร้านเราจะแนะนำตัวซิโก้เคสตรองโกรตัวนี้นะครับก็จะเป็น ทั้งปุ๋ยน้ำเป็นทั้งฮอร์โมนนะครับเป็นทั้งตัวเร่งเขียวมีหมดทุกอย่างกระตุ้นการกินใบแล้วก็สร้าง growth hormone หรือเรียกฮอร์โมนตั้งต้นในนาข้าวทุกชนิดในระยะข้าวตั้งท้องที่ต้องการบำรุงอย่างสูงนะครับเราก็แนะนำตัวซิโก้เคสตรองโกรหนึ่งชุดใหญ่ตรงนี้นะครับฉีดได้สิบสองไร่ สิบถึงสิบสองไร่ตัวนี้นะจะทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงมาพร้อมๆกันนะข้าวออกรวงพร้อมกันเนี่ยทำให้เราง่ายต่อการจัดการข้าวก็จะเก็บเก็บเกี่ยวแก่พร้อมๆกันเลยด้วยซิโก้เคสตรองโกรอันนี้เป็นเทคนิคของที่ร้านที่ทำให้ผลผลิตไก่ทองคำแปดเก้านี่ได้น้ำหนักเยอะมากนะครับด้วยซิโก้เคสตรองโกรนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับหลังจากที่ข้าวออกรวงมาเสร็จมาแล้วก็จะมีการออกตากเกสรนะครับช่วงออกเกสรนี่เราจะไม่ได้ฉีดอะไรนะเราจะเว้นการฉีดนะครับนะครับในระยะต่อไปเขาเรียกว่าระยะหลังสลัดเกสรหรือที่เรียกกันว่าในระยะน้ำนมกำลังจะสร้างแป้งกำลังสร้างแป้งแล้วนะช่วงระยะที่เป็นแป้งนะเริ่มเป็นแป้งนิ่มๆเลยนะครับแป้งนิ่มๆนะครับก็ให้ฉีดตัวตูเร่สตรองโกรนะตูเร่สตรองโกรนะครับตัวนี้นะครับตูเร่สตรองโกรนี่เป็นตัวเร่งเต่งทำให้เมล็ดข้าวสวยเมล็ดข้าวใหญ่เมล็ดข้าวใสนะครับตัวนี้ด้วยตูเร่สตรองโกรแล้วยังมีปุ๋ยน้ำที่ช่วยในการ เร่งเมล็ดอ่าแล้วยังมีปุ๋ยน้ำที่ช่วยทำให้ข้าวนี่มีแป้งเยอะมีน้ำหนักดีก็คือเร่งเม็ดเต่งนะครับหลังจากที่ตูเร่ทำให้เมล็ดข้าวใสแล้วนี่ตัวปุ๋ยน้ำจะทำให้เมล็ดเต่งตึงนะครับแล้วก็ตัวกระตุ้นการกินอาหารก็ด้วยอูเมสติมนะรวมๆกันว่าตูเร่สตรองโกรตัวนี้แหละที่เราทำการฉีดในไก่ทองคำแปดเก้าแล้วน้ำหนักออกมาเยอะมากเราใช้ฮอร์โมนอยู่สองระยะด้วยกันก็คือระยะข้าวตั้งท้องกับระยะข้าวเป็นน้ำนม นะสองระยะนี้ฉีดให้ได้นะครับนี่ก็คือเทคนิคที่ทำให้การปลูกไก่ทองคำแปดเก้าทางภาคอีสานนี้ได้น้ำหนักเยอะมากนะครับอันนี้แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับในช่วงของข้าวตั้งท้องนะครับในหน้าหนาวไอ้หน้าฝนตรงนี้นะสิ่งที่เราควรระวังก็คือหนอนกอข้าว กับโรคเชื้อราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับช่วงที่เราฉีดตัวซิโก้เคนะครับก็สามารถบวกยาหนอนกอไปด้วยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงมาติน นะครับแล้วก็ตัวยาเชื้อราตัว บี บี โซ นะครับเราก็บวกเข้ากับตัวชุดซิโก้เคสตรองโกรเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อไม่ใช่ว่ามันเป็นโรคแล้วค่อยมารักษาทีหลังเราจะรักษาไม่ทันนะครับแต่ถ้าเราฉีดป้องกันไปเลยเนี่ยเราก็สามารถป้องกันหนอนกอและเชื้อราไปด้วยเลยนี่ก็คือการดูแลรักษา พันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำที่ทำให้ผลผลิตสูงนะฮะที่ภาคอีสานนี่ทำข้าว น้ำหนักได้อยู่ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับนี่เป็นเทคนิคการทำให้ได้ผลผลิตสูงๆนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษาถ้าวันนี้ฟังไม่ทันก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับบ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ก็คือสาขาใหญ่อยู่ที่นี่แล้วเรายังมีสาขากระจายอยู่ทั้งภาคอีสานนะครับก็ทางกาฬสินธุ์ก็มีที่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่ตลาดหนองแปนนะไทยเจริญตลาดหนองแปนนะครับส่วนที่มหาสารคามก็ที่ไทยเจริญสาขาโกสุมไทยเจริญสาขาบ้านเขื่อนนะครับที่จังหวัดมหาสารคามส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีที่ ไทยเจริญสาไทยเจริญสาขาตลาดทวัดดินแดงแล้วก็ไทยเจริญตำบลควาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนที่ยโสธรนะครับก็ไทยเจริญสาขาคำเขื่อนแก้วแล้วก็ที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับไทยเจริญสาขาบึงกาฬนะครับอันนี้ก็คือสาขาไทยเจริญทั้งหมดแล้วก็สาขาที่อุบลนะครับที่อุบลก็กำลังเตรียมตัวจะเปิดนะครับอันนี้คือสาขาไทยเจริญที่กระจายอยู่ ตามภาคอีสานตามจังหวัดต่างๆในภาคอีสานแล้วก็ทาง YouTube ทางออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วก็แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นที่ตำบลโคกศรีจังหวัด ขอนแก่นนะครับนะครับสำหรับท่านที่มีความสนใจหรืออยู่ใกล้ที่ไหนก็สามารถเข้าไปปรึกษาในสาขาใกล้ๆเหล่านั้นได้นะจากกลุ่มเครือข่ายของร้านไทยเจริญพาณิชย์ครับสำหรับผมวันนี้ก็ มาแนะนำสินค้าไม่ว่าเรื่องของจริงของแท้แล้วก็การเทคนิคการดูแลทำให้ไก่ทองคำแปดเก้าได้ผลผลิตสูงกันก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับติดตามกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ